เค okay ม okay. ไหมโอเคสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆและทุกท่านพบกกรพี่อรือร้นนะคะวันนี้เราไปทัวร nope. ์สนามการอล go ไปฮอลล์ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูรับชมพี่อันดาค่ะนี่ค่ะสวยจ๋อ 한 마리 e b o d y No no they don't I still they're still there, I they they're okay. ชมกััเพลินๆนะคะ เดทีมูทีน้องเซว่าเดทีนะทีโอวเดทีโอวเดทออเยอเเยตีมาจุดหลุมีจกลุมนู้นหลุมนี้

Let's start walk. actually. No, I don't see in the back. Oh, long plan. Oh, I'll go side. You have to fit. You have to do very good. ค o บคุเกอกยูสตคุณควบเฟล็กฟอร์มบังเกอรตฟิก e h ังเอ i ะคะุ m ดให้ไ e ่ใชใช ตีให้ตีตรงทรายหลังหลังนีกบอลแล้วก็กไปเลยแย<ม>ลก<ม>ะให้ตีตรงหลังลูกบอลน,นะคะตีตรงหลังลูกบอลให้ตีตรงทรายให้โดนทรายหลังลูกบอลน,นิดๆเป็นการแก้ถ้าเราตีลงเบาทรายค่ะ

ทือแก้จากบบกซ้ายนะคะ Not too bad. โ okay. อเคเนี่ยแม่ไหมจเป็นกาหรแก์เกมไปแล้วกันนะคะนี่ได้ความรู้ในเรื่องของการแก้เกมถ้าเกิดลูกตกที่เบาะทรายนะคะแลใช้ตัวแสทีิดาได้อธิบายไปะคะให้ตีตรงสตตรงตรงใต้ลูกบอลให้ตีโดนเบาะทราย ลูกบอลต่อไปลุ้มสุดท้ายคอนตินิวเลยไหมคอนตินิว ด้วยกันนะคะ this is าวค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะรับชมให้กําลังใจกันตลอดเลยเนาะ่ที่สนามก็มาออกกําลังกายกันนะคะพาเพื่อนมาเดินเล่นนะเดินชมวิวปีนี้ร้อนเร็วนเนี่ยรูอยยากสุด ียวลวไม่ได้มาสองเรือนนะคะตรงนี้เป็นหลุมที่อาโดนลุกกกอะก่อนข้างนี้อมองไม่เห็นเลยแวนอยู่อ่ะ Here. And uh, how you hit you can see Still clean Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Okay, where are you gone? <laughs> มาข้างหลังเ,เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเดลิ่สวัสดีสวัสดีครับพอกันใหม่คลิปหน้าแล้วจะได้อบ๊ายบายสวัสดีจ้ะ